สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาชมเจ้า Ranger Wildtrak V6 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ 1,534,000 บาทนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ มีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะกระจังหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ จะมีรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และสำหรับตัวไฟหน้านะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบตัวท็อปเลยนะคะ เป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ เป็นไฟลูกแก้วนะคะทำงานตามองศาของพวงมาลัยนะคะ เป็นไฟอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ มีระบบไฟสูงอัจฉริยะนะคะ แล้วก็มีไฟหน้าออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ชายกันชนด้านล่างนะคะ เขาจะทำด้วย สีเทานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ 4 จุดด้วยกันนะคะ รูปทรงด้านหน้าของ Wildtrak นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงตัว H นะคะ ตกแต่งด้วยสีกาไฟหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สำหรับเจ้ารุ่น Wildtrak V6 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ให้แรงม้ามาอยู่ที่ 100 ให้แรงม้ามาอยู่ที่ 250 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พละกำลังค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็จับคู่กับเกียร์ 10 สปีดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพาไปชมด้านข้างกันนิดนึงนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะจะประกอบด้วยโช้ค monotube นะคะ เสริมในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำนะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ ลายเฉพาะของเจ้ารุ่น Wildtrak V6 เลยนะคะ และในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยาง HT High Terrain นะคะ ซีรีส์ยางที่ให้มานะคะ เป็นยาง 255 55 R 20 นะคะ เหมาะสำหรับวิ่งทางเรียบนะคะ หรือว่าออฟโรดก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนะคะ คันนี้ให้เป็นดิสเบรก4ล้อไปเลยนะคะ นี่สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันเลย ในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นราวหลังคาแบบยกสูงนะคะ ตกแต่งด้วยสีเทานะคะนี่เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบกุญแจ keyless นะคะ ซึ่งสามารถสอดมือแล้วก็เปิดได้เลยนะคะ ง่าย สะดวกการใช้งานมากๆเลยสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะตกแต่งด้วยด้ายสีเหลืองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ ตัวระบบกุญแจนะคะ เป็นระบบกุญแจ Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ พวงมาลัยเราให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ ในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลนะคะ เราให้เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Sync 4A นะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะคะ Type A Type C และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ จับคู่กับเกียร์ 10 สปีดนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการอัตราเร่งเลยนะคะ ใช้งานได้ดีแน่นอนนะคะ ระบบขับเคลื่อนนะคะของเราเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time แล้วก็ Full Time นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ เราให้มาทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันนะคะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น โหมดลากจูง โหมดโคลนแล้วก็โหมดซ้ายนั่นเองนะคะ ใช้งานได้จริงแน่นอนนะคะ เบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ให้มาเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมจากโรงงานเลยนะคะ ปรับได้ด้วยสัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะคะ คู่หน้าไปเลย นี่หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับเจ้ารุ่น Wildtrak คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะคะ 4 ประตูของเราก็ค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัยนะคะ Airbag ทั้งหมดนะคะ 7 ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารก็คือมีแอร์ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะคะ มีช่อง USB ให้นะคะ อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะนี่ และถัดมานะคะสำหรับเจ้าตัว sport bar นะคะ ก็ใช้งานได้จริงนะคะ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อความ luxury แล้วก็ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ลุยๆนิดนึงนะคะสำหรับตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะให้เป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มดวงแบบนี้ไปเลย ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ มีกล้องมองกล้องถอยหลังนะคะ 360 องศารอบคันแบบนี้นะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงก็สามารถเปิดได้นะคะ มือเดียวเลยนี่ และในตัวส่วนท้ายกระบะนะคะ ก็มีตัวกระบะ liner นะคะ ใส่มาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีปลั๊กไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ครบครันมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวที่เหยียบท้ายกระบะนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เป็นกันชนแท้จากโรงงานเลยค่ะ หล่อเท่ลงตัวมากๆ แต่งก็หล่อไม่แต่งก็หล่อนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวไปชมรถรอบๆคันกันนิดนึงนะคะ หล่อหรูหรามากๆค่ะสำหรับเจ้ารุ่น Wildtrak คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ranger Wildtrak V6 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะโมเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ ซื้อรถตอนนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดไปเลยนะคะ 170,000 บาทไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาโมได้ที่เบอร์ 094-8952999 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาชมรถตัวจริงแบบนี้สีจริงนะคะ ได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย